The Spectre Barber ช่างทำผี จาก Fantasmagoriana ค่ำคืนหนึ่งในศตวรรษที่ สิบแปด ชายหนุ่มผู้สิ้นหวังชื่อฟรานซ์ได้หลบฝนเข้าไปในบ้านร้างหลังหนึ่ง ทางตอนเหนือของเยอรมนี เขาไม่รู้เลยว่า คืนนี้จะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล เพราะสิ่งที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้น ไม่ใช่เพียงแค่ความว่างเปล่า แต่คือ Spectre Barber วิญญาณของช่างทำผมผู้ถูกสาป ฟรานซ์เป็นบุตรชายของขุนนางผู้ยากจน ถูกตัดออกจากมรดก เขาจึงออกเดินทางโดยไร้จุดหมาย หวังหางานทำในเมืองเบรเมน กลางทาง เขาเจอพายุฝน และจำเป็นต้องหาที่หลบพัก บ้านร้างหลังหนึ่งริมป่า กลายเป็นที่พักชั่วคราว บรรยากาศเงียบสงัด เย็นเยียบผิดธรรมชาติ ตอนเที่ยงคืน ฟรานซ์ได้สะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียงกรรไกรตัดผมดัง แชกแชกแชก เมื่อเขาลืมตา เงาสีขาวซีดของชายคนหนึ่ง ปรากฏตรงปลายเตียง มือของเขาถือมีดโกนขอบทอง สวมผ้ากันเปื้อนเก่า Spectre Barber ไม่พูดอะไร เขาเดินเข้ามาหาฟรานซ์และใช้ผ้ารัดคอเขาอย่างเบามือ ก่อนจะเริ่มโกนหัวเขา ฟรานซ์หลับตาแน่นด้วยความกลัว แต่กลับรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นบางอย่าง เมื่อโกนผมเสร็จ วิญญาณหายไปในทันที ราวกับไม่เคยมีอยู่ เช้าวันรุ่งขึ้น เขาตื่นมาพร้อมหัวที่เกลี้ยงเกลา และพบจดหมายอยู่ข้างหมอนเขียนว่า ขอบคุณที่ปลดปล่อยข้า ขอมอบโชคชะตาของข้าให้แก่เจ้า หลังจากวันนั้น ฟรานซ์เริ่มมีโชคในทุกเรื่อง เขาถูกจ้างงานโดยพ่อค้ามั่งคั่ง ได้เลื่อนตำแหน่งรวดเร็ว และได้แต่งงานกับธิดาของขุนนางผู้มั่งคั่งที่สุดในเบรเมน หลายปีผ่านไป เขากลับไปที่บ้านร้างอีกครั้ง เพื่อตอบแทนบางสิ่ง แต่สิ่งที่เขาเห็นคือ บ้านที่ไม่มีใครอยู่มานานหลายสิบปี แม้แต่โครงสร้างก็แทบจะพังไปหมดแล้ว ในหมู่บ้านใกล้ๆ ผู้เฒ่าคนหนึ่งเล่าว่า เมื่อร้อยปีก่อน มีช่างทำผมใจร้ายชื่อไฮริก เขาโกงเงินลูกค้า กักขังพวกเด็กจรจัดมาเป็นลูกจ้าง และเสียชีวิตด้วยคำสาปของเด็กหญิงคนหนึ่งที่ตายด้วยมือเขา วิญญาณของเขาจึงต้องทำผมให้กับคนแปลกหน้าไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีคนยอมให้เขาโกนหัวด้วยความสมัครใจ ซึ่งฟรานซ์คือคนแรกในร้อยปี ฟรานซ์แม้จะประสบความสำเร็จแต่ไม่เคยลืมค่ำคืนนั้น เขาเล่าว่าทุกคืน เขาจะฝันถึงเงาชายคนหนึ่งยืนอยู่หลังเก้าอี้ ถือกรรไกรและมีดโกน ยิ้มด้วยดวงตาว่างเปล่า แต่ไม่ใช่ฝันร้าย มันคือฝันที่เตือนให้เขารู้ว่า โชคชะตาทั้งหมดนี้มีราคาของมัน มีตำนานเล่าว่า หากคุณเจอบ้านร้างกลางพายุ แล้วได้ยินเสียงกรรไกรตัดผมดังขึ้นในยามเที่ยงคืน อย่าเพิ่งวิ่งหนี เพราะบางที สิ่งที่วิญญาณต้องการจากคุณอาจไม่ใช่ชีวิต แต่อาจเป็นโอกาส โอกาสสุดท้ายที่จะปลดปล่อยตัวเองจากความผิดที่ฝังลึก และหากคุณยอมให้เขาโกนหัวอย่างสงบ บางที โชคชะตาของคุณอาจจะเปลี่ยนไปตลอดกาล